เหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ วัดดอยแม่ปังนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เหรียญนี้นะครับ ผมขออนุญาตประคองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่แหวนนะครับที่มีความคมชัดเข้มขลังนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวน รุ่นมหาเศรษฐีนะครับ มั่งมีตลอดกาลนะครับ เนื้อทองแดงครับ ด้านหน้าประทับรูปองค์หลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับจารึกข้อความนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงที่มีสภาพผ่านการใช้แต่งดงามเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ พระบุรพาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ส่วนพลิกไปด้านข้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังปรากฏนะครับ องค์พระยาครุฑเฝ้าทรัพย์นะครับ จารึกนะครับ หมายเลข เก้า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  นะครับ เก้า นะครับ และอยู่ตรงนะครับ ถุงทรัพย์นั้นนะครับ ผมขอใช้คำว่าถุงเงินถุงทองนะครับ ในส่วนของการจัดสร้างนะครับ เหรียญที่เป็นมงคลนะครับ อำนาจบารมีของพญาครุฑนะครับ ก็เข้มขลังแล้วนะครับ จารึกข้อความนะครับ ด้านหลังนะครับ บนเหรียญเป็นจารึกยันต์นะครับ ด้านล่างจารึกเหรียญมหาเศรษฐีบารมี มหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ งดงามเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญองค์หลวงปู่แหวนสุจิณโณรุ่นมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ ด้านหลังพระยาครุฑเฝ้าทรัพย์นะครับ